กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่สามร้อยหกค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทจ้า หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะ พี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ่า รายการที่หนึ่งของเย็นวันอังคารเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ หลวงปู่ทิมเจริญพรล่างค่ะพี่ค่ะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ รายการที่หนึ่งหลวงปู่ทิมจ้ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่ขา ด้านหลังเป็นพัดยศนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีจ้ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ปีสองห้าสี่สามนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานรายการที่สามค่ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นสมเด็จเก่านะคะ พี่ขาสมเด็จเก่าจ้ะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่พระซุ้มกอค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าหลวงปู่หลิวค่ะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่ขา ปู่หลิวรายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดพระลีลาเม็ดขนุนจ้ะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปด หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วจ้ะ พระสี่เหลี่ยมหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงปู่เผือกรายการที่แปดจ้ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพระซุ้มกอพิมพ์เล็กค่ะพี่ขาซุ้มกอพิมพ์เล็กนะคะ รายการที่เก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบเป็นพระกริ่งจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ขา สองร้อยบาทจ้ะหนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสองเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่สิบสองจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสามเป็นเสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมนะคะพี่ขาปีสองสี่สองหกจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เหรียญกายทิพย์หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจ้ะ ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้าเป็นเสือประหลัดขิกหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ เป็นเสือประหลัดขิกหลวงพ่อเปิ่นนะคะพี่พี่ขารายการที่ สิบห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นครูบาศรีวิชัยจ้ะ ปีสองสี่แปดสองนะคะพี่พี่ขาครูบาศรีวิชัยค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นพระขุนแผนค่ะพี่พี่ขา ขุนแผนเก่านะคะ พระขุนแผนรายการที่สิบเจ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดจ้ะ สิบแปดเป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงรเก้านะคะ ปีสองสี่เก้าเก้าจ้ะ เป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงรเก้าค่ะ ด้านหลังเป็นพระเจดีย์ทองบวรนิเวศนะคะ รายการที่สิบแปดเหรียญทรงผนวดในหลวงรเก้าจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ ปิดตาปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีรายการที่สิบเก้านะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันอังคารนะคะ เป็นตะกรุดโทนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ตะกรุดโทนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะพี่ขามีต่อโค้ดนะคะ สภาพค่อนข้างเก่านะคะพี่ขาตะกรุดโทนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ไม่ได้ใส่กรอบกันน้ำนะคะพี่พี่ขา ตะกรุดโทนหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะ สองร้อยบาทค่ะพี่พี่ขา ครบแล้วทั้งยี่สิบรายการนะคะพี่ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์กันอีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ